ถ้าคุณยังไม่ออนไลน์ คุณต้องทำวิธีนี้ ช่วงโควิดระบาด คนหันมาทำงานที่บ้าน ใช้คอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก เปิดโซเชียลมีเดีย หรือยิง ad เพื่อหาลูกค้าเพิ่มเติมในระบบออนไลน์ อย่าพูดเยอะเลย ป้าป้าลุงลุงงงหมด เพราะสิ่งเหล่านี้เราไม่รู้จัก เรารู้จักแค่การดู YouTube การส่งไลน์สวัสดีตอนเช้า แค่นี้ก็ที่สุดละ ธุรกิจเราต้องแย่แน่ๆเลย เราไปต่อไม่ได้ไม่ได้แน่ๆเลย เงินออมของเราหมดแน่ๆเลย นี่คือสิ่งที่คิดในหัวของเรา เพราะถ้าเกิดเราไม่ออนไลน์ เราก็จะถูกผลักออกจากธุรกิจ อันนั้นเป็นเรื่องไม่จริงเลยครับ วันนี้ก๊อฟจะขอแบ่งปันวิธีทำธุรกิจแบบออฟไลน์ที่สามารถทำได้เลยทันที แต่อย่าลืมเรียนรู้ออนไลน์ไปควบคู่กันนะครับ อุปกรณ์ที่ควรเตรียมก็คือ หนึ่ง สมุดจด สอง ปากกาหรือดินสอ สาม โทรศัพท์ สิ่งแรกที่ต้องทำนะครับ เตรียมรายชื่อ ไม่ว่าจะเป็นคนในอดีต คนในปัจจุบัน หรือคนในอนาคต คนในอดีตก็ยกตัวอย่างเช่น เคยแนะนำแล้ว จังหวะเนี้ยถือว่าดีมาก เพราะว่าเทรนสุขภาพกันมากำลังมาแรง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโควิด การป้องกันเชื้อโรค เขาบอกว่าในช่วงนี้คนที่มีปัญหาเรื่องหัวใจเรื่องเลือด เบาหวานจะมีความเสี่ยงในการติดเชื้อสูง เราก็สามารถที่จะแนะนำได้ เขาอาจจะจังหวะนั้นเขาอาจจะยังไม่เปิดใจ แต่จังหวะนี้แหละ ใครไม่เปิดใจเรื่องสุขภาพถือว่าล้าหลังละ เคยกินมาแล้ว อันนี้ง่ายมากครับ เพราะว่าเคยสัมผัสกับผลิตภัณฑ์มาแล้วว่ามันสุดยอดแค่ไหน เราสามารถเพิ่มผลิตภัณฑ์สำหรับลูกของเขา สำหรับสามี หรือว่าพ่อแม่ของเขาได้ ไม่ว่าจะเป็นยาสีฟัน สบู่ ล้างมือ แล้วก็มีหลายๆผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจ กลุ่มที่เคยทำแล้ว อาจจะเจอกับระบบที่ยังไม่ถูกใจ แต่ตอนนี้เป็นระบบใหม่แล้ว คือสิ่งที่เขาไม่เคยเจอมาก่อน แล้วเปอร์เซ็นต์ก็มากกว่าเดิมถึงสามเท่า มันเป็นอะไรที่ไม่ทำไม่ได้แล้ว สิ่งนี้แหละ เขาเขากำลังมองและสนใจอย่างมาก และสิ่งสำคัญคือผ่านไปกี่ปีกี่ปีเรายังมุ่งมั่นอยู่กับสิ่งนี้ คุณอย่าลืมพูดแผนธุรกิจแบบกระชับ เป็นประจำแล้วคุณจะเชี่ยวชาญ สำหรับกลุ่มคนที่เคยปฏิเสธ เราเข้าใจคุณมากๆ คุณอาจจะรู้สึกเสียใจหรืออะไร ไม่เป็นไรทิ้งความเสียใจทั้งหมดออกไป คนเราไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ตลอด และถ้าเขายังปฏิเสธอีกครั้ง ก็แค่เราแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับอีกหนึ่งคน คราวนี้เรามาดูกลุ่มคนที่เป็นคนปัจจุบันบ้าง เป็นคนที่กินใช้อยู่เป็นประจำ ถูกใจอยู่ นะฮะ ไม่ใช่เรื่องยากที่เราจะคุยเลย เราสามารถที่จะเพิ่มเติมผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในครัวเรือน ผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในกระแสตอนนี้เช่น Propolis วิตามินซี อาร์ จี Plus หรือว่า Hand Soap สำหรับล้างมือ รวมทั้งออกไปข้างนอกอาจจะเป็น Aloe First ในการฉีดมือในการป้องกันเชื้อโรค อย่าลืมนะครับว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือเรื่องสนุก สิบเปอร์เซ็นต์ คือการขาย กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งก็คือคนในอนาคต คนที่จะมาช่วยขยายทีมงานของเรา อย่าลืมนะฮะว่าถ้าเกิดเราไม่ขยาย เราก็จะมีกลุ่มเดิมๆ กลุ่มสำหรับอนาคตเนี่ยก็ง่ายมาก คนที่กำลังอยากได้รายได้เพิ่ม คนที่กำลังหารายได้หลัก เพราะว่าสูญเสียรายได้หลัก บริษัทสั่งให้หยุดทำงาน เรารับเพิ่มนะฮะ คนที่หาสุขภาพนะฮะ กับผลิตภัณฑ์ที่ไว้วางใจและมั่นใจ เราสามารถที่จะบอกเขาได้เลยอย่าง อย่างเต็มใจและอินในผลิตภัณฑ์ เพราะว่าเราคือผู้ใช้จริง ถ้าเกิดเรา รู้สึกติดขัดขัด เราไม่กล้าจะบอก เรากลัวเขาซื้อไปแล้วไม่ดี นั่นแสดงว่าเราไม่มั่นใจในผลิตภัณฑ์มากพอ คราวนี้มาดูนอกจากที่เราเตรียมรายชื่อแล้ว เรามาเตรียมเรื่องเพื่อที่จะคุยกับแต่ละบุคคล เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ เหมือนการเตรียม การทำอาหารเลย คนนี้อาจจะสนใจในเรื่องของความสวยความงาม ในเรื่องสุขภาพ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งอาจจะสนใจในเรื่องรายได้ เราต้องเตรียมเนื้อเรื่อง เตรียมเรื่องที่จะคุยให้เหมาะ กับแต่ละบุคคล และอย่าลืมจดเรื่องสำคัญที่คุยในเรื่องของแต่ละคนด้วย เพื่อที่จะเป็นบทสนทนาในครั้งถัดๆไป เมื่อใดที่เราจำเขาได้ว่าครั้งที่แล้วคุยอะไรไป ย่อมเกิดความประทับใจเสมอ นี่คือสิ่งที่ก๊อฟจะมาแนะนำสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักเรื่องออนไลน์เลย สามารถทำออฟไลน์ได้ทันที และอย่าลืมเรียนรู้ออนไลน์ ควบคู่ไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณ มากๆนะครับ สวัสดีครับ